โอ้ยคิวยาวมากครับเช้านี้หน้า เอ็ม คอร์ของเรานะทุกคนอยากจะชิมเบอร์เกอร์ของ
อืม
Mother Trucker
อร่อยเลิศมาก
ครับผม
ใช่แต่ว่า
อร่อยมาก
แต่ว่าเดี๋ยวก่อน มีหนึ่งเรื่องที่ต้องบอกสำคัญมาก
อ่า
อืม
เสาร์นี้นะคะ วันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนานะคะ จะมีคอนเสิร์ต เซีย Third Asia Tour Flower in Bangkok ของเซียจุนซู
อืม
หนึ่งในสมาชิกวง JYJ จากประเทศเกาหลีคือดังมาก ที่จะบอกว่าไม่ควรพลาด เพราะว่านี่อาจจะเป็นคอนเสิร์ตสุดท้ายก่อนที่เขาจะเข้ากรมทหาร
เอาเหรอ โอ้ต้องไปดูต้องไปดูต้องไปดูนะครับ
โอ้ เซียจุนซู
จริงตอนนี้เนี่ย บัตรมีขายแล้วนะคะ ที่ไทยทิเก็ตเมเจอร์รีบไปซื้อเลย
ไทยทิคเก็ตเมเจอร์
คือเขาจะมา
และ และนี่ครับสำคัญมาก
เออ
รายการตื่นมาคุยของเรานะฮะ
อืม
ได้ไปสัมภาษณ์แบบ exclusive
อ้าว
เอาเหรอใครไป
จะเป็นใครเดี๋ยวค่อยบอกกันยังยังยัง
ไปมาแล้วเหรอ แล้วใครไปเนี่ยใครไปอ่ะ
ใครไป
เดี๋ยวจะไม่บอกไงไม่บอก
เอาเหรอ
ไปสัมภาษณ์เซียจุนซูนะฮะและที่สำคัญคือจะเอามาฉายให้ในวันศุกร์หน้านะฮะ
อืม
อืม
ผมเลยอยากจะบอกว่าแฟนๆเนี่ยนะครับ
เสาร์หน้า
อยาก
เสาร์หน้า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 
อ๋อเสาร์หน้านะครับ
เสาร์หน้ายี่สิบเอ็ด มีนาเสาร์หน้า
อืม
ครับผมแฟนๆนะครับอยากจะสัมภาษณ์เอ้ยอยากจะแบบถามคำถามเกี่ยวกับ
มีคำถามอะไรก็ส่งมานะ
มีคำถามอะไรส่งมาที่ Facebook เลยนะฮะรายการตื่นมาคุยนะครับผม
โอ๊ยทำไมผมรู้สึก
เอ้า จบแล้วเอ้าคลิปจบแล้ว
เอ้า
อ้าวยังไม่ได้ดูเลยเนี่ย
ทำไมเร็วทำไมมันสั้นอย่างเงี้ยคลิปอ่ะ
เออเร็ว
อ้าวหนูยังไม่ได้ดู
ถ้าคุณอยากจะดูคลิปเด็ดๆอีกมากมายของรายการเราสามารถกดปุ่ม subscribe ตรงนี้ได้เลยครับ
กดเลย
ตรงนี้นะคะ